สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมปาร์ค PN Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำใส่ปกคลิปเหมือนเนี้ย หรือรูปเนี้ยในรูปเนี้ย นะครับ ตอนแรกเลย เข้าอินเทอร์เน็ตหรือ Google Chrome ก็ได้นะครับ ขอเปิดพัดลมนะครับร้อน มีเสียงนิดหน่อยไม่เป็นไรมั้งครับ <laughs> โอเค เว็บเลยแรก ก็เปิดเพลงฟัง จุบจุบจุบขอ แล้วก็พิมพ์ไปเนี่ย YouTube นะครับ โอ้ย กินน้ำแดงไม่ได้กินน้ำแดงเลย เข้า YouTube นะผม เข้า YouTube เสร็จก็ รอแป๊บนึงครับ มองเป็นมองแบบด้วย เดสก์ท็อปนะครับ ตามนี้เลย มันไปถึง แล้วก็เข้าตรงรูปเรานะครับ แป๊บนะครับ รูปเนี่ยเอ้ยกดเข้าดิ รอแป๊บนึงครับผม จื้อโอ้ยกดเลือดติด ไม่ได้ใส่เมาส์โอ้ย กดเสร็จแล้วก็สตูดิโอผู้สร้างครับ มากดไม่ติด <laughs> เฮ้ยกดดิ โอ้ยชิบหายแล้วกู ไม่รู้อะไรช่างมันครับ
ความอ่อนโยน ที่เปลี่ยนเป็นความกล้าหาญ
ขออนุญาต
ความอ่อนโยน ที่เปลี่ยน
โอ้ย กดไม่โดน จิโอ้โดนสักที ก็สตูดิโอผู้สร้างโอ้โหกว่าโดนได้ ไม่เป็นไร หลอนนิดหน่อย ก็ตรงเนี้ยหน้าแดชบอร์ดแล้วเครื่องมือจัดการเนี่ยครับเครื่องมือจัดการวิดีโอดีกว่า ต่อสักครับ อ๋อ นี่ฮะนะ เข้าแก้ไขนะครับ แก้ไขเสร็จแล้วก็เข้าตรงนี้กำหนดค่าของภาพขนาดย่อ นี่ครับตรงนี้เลย ซูมให้ดูครับ กลับไปสุดๆก็2 เมกนะฮะ นี่ครับนี่เข้ามา รอแป๊บหนึ่งครับ ค่าของภาพขนาดย่อเข้าแกลเลอรี่หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ ผมเข้าแกลเลอรี่ ง่ายกว่า ดาวน์โหลดปุ๊บมา ภาพนี้แล้วกันง่ายๆดี รอแป๊บนึงอ่ะ โอ้ย โทรศัพท์หลุด เอ้ยไม่มาวะ เอาใหม่อีกครั้งก็ได้ ค่าของภาพขนาดย่อ เอาใหม่มา พอโหลดเนี่ยแล้ว พองี้เสร็จก็ลงล่างแล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงครับผม เมื่อเปลี่ยนไปเสร็จทั้งหมดแล้วก็ย้อนกลับได้เลยครับ แล้วก็มาหน้านี้ ปุ๊บ ได้ไปเข้ากล้องทำไม หมด รออีกพักหนึ่งมันก็หายเองฮะมันก็เป็นเองพักใหญ่ๆเลยครับ งั้นก็จบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ